สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีจอ จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากันนะครับ ปีจอเป็นปีของนักสู้ครับ แต่เป็นนักสู้ผู้ที่มีความซื่อสัตย์ เป็นคนที่มีความรักจริง ทุ่มเทจริง ไม่เคยทอดทิ้งใครครับ ไม่เคยทิ้งหน้าที่ ไม่เคยทิ้งความฝัน และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เรื่องใหญ่กำลังรอให้คุณกลับมายืนขึ้นอีกครั้ง ฟังผมให้ดีนะครับ ปีนี้คือปีที่หัวใจของคนปีจอจะลุกไหม้ขึ้นมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่มันเงียบเหงาอยู่มานานเกินไปแล้วเนาะนะครับ คนปีจอ คุณไม่ได้อ่อนแออย่างที่ใครเข้าใจครับ คุณไม่ใช่คนธรรมดาที่ใช้ชีวิตไปวันๆ คุณคือคนที่เมื่อคุณรัก คุณก็จะปกป้องจนสุดลมหายใจ และเมื่อคุณตั้งใจ ตั้งใจทำงาน คุณก็จะทำด้วยหัวใจที่เกินร้อยจนบางครั้งครับ คุณลืมไปว่า ตัวเองก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณขาดกำลังใจ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจชาวปีจอทุกคนทุกท่านเสมอนะครับ กลับมาฟังคลิปผม ก็ผมก็จะเติมในเรื่องของพลังใจ เติมในเรื่องของกำลังใจ ให้ทุกคนได้มีมุมมองนะครับ ในการใช้ชีวิตมีพลังในการสู้ในวันใหม่ๆตลอดไปเนาะนะครับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ กำลังใจนั้นเนี่ยของคนรอบตัวคุณเนี่ยกำลังจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งนะครับ ลมหายใจนั้นกำลังจะกลับมา พลังนั้นก็กำลังจะตื่นขึ้นนะครับ ปีจอผมต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นปีที่พลังหลักเนี่ยของคุณนะครับ เป็นพลังของความซื่อสัตย์ความจริงใจและความรับผิดชอบ หลายปีที่ผ่านมาครับ คุณอาจรู้สึกว่าคุณทำดีนะ คุณทำถูก คุณทำเสมอต้นเสมอปลาย แต่ผลตอบแทนมันไม่เคยสมกับสิ่งที่คุณให้ไปเลย แต่ในปีนี้นะครับ พลังจักรวาลกำลังจะหมุน กลับมาเข้าข้างคุณอีกครั้งแล้วนะครับ นี่คือปีที่ความดีของคุณเนี่ยจะกลับมามีราคา คนที่เคยไม่เห็นค่าคุณครับ จะเริ่มเห็น คนที่เคยมองผ่าน จะเริ่มมาขอความช่วยเหลือ งานที่คุณทุ่มเทแบบไม่เคยคิดจะหยุด จะเริ่มออกดอกออกผลอย่างชัดเจน ปีนี้เหมือนเสียงจากฟ้าครับ กำลังจะบอกคุณว่า ได้เวลาแล้วนะ ได้เวลาให้คุณยืนขึ้น แบบสง่างาม และประกาศให้โลกเห็นว่าคนปีจอ ไม่เคยแพ้ใครง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกนะครับให้ครบทุกด้านครับเพื่อให้คุณนำไปเตรียมตัวนำไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ไปที่เรื่องแรกก่อนนะครับดวงด้านการงานเนาะนะครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับก็จะเป็นปีแห่งการพิสูจน์นะครับแต่การพิสูจน์นี้นะครับถ้าพิสูจน์แล้วผมบอกเลยว่าจะสำเร็จนะครับคนปีจอที่ทำงานประจำฟังผมให้ดีนะครับปีนี้คือปีที่คุณพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าคุณเก่งจริง ไม่ใช่แค่ขยัน อย่างน้อยนะครับสองช่วงเวลาสำคัญในปีนี้งานของคุณจะเด่นเด่นจนหัวหน้าไม่กล้าปฏิเสธนะครับความดีความตรงความสู้ไม่ถอยของคุณนะครับปีนี้มันจะเริ่มกลายเป็นคำชื่นชมกลายเป็นโปรไฟล์กลายเป็นคะแนนนิยมนะครับกลายเป็นชื่อเสียงในทีม ในฝ่ายในสายงานครับทุกอย่างจะค่อยๆขึ้นไม่ใช่พุ่งทีเดียวแต่ขึ้นแบบมั่นคงครับและยากมากนะครับที่จะทำให้ตกลงมาอีกครั้งเรียกได้ว่าติดลมบนนั่นเองนะครับในช่วงกลางปีครับคุณจะมีเกณฑ์ได้ถือโปรเจกต์สำคัญสำคัญครับ ส่วนปลายปีมีลุ้นจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือได้ย้ายไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมแบบฟ้าประทานให้เลยนะครับ ผมอยากจะบอก ชาวปีจอทุกท่านนะครับที่ทำงานประจำเนาะนะครับ ไม่มีความเหนื่อยไหนที่สูญเปล่าหรอกครับ ถ้าคุณยังยืนสู้ ความสำเร็จมันกำลังเดินเข้าหาคุณ เหมือนสุนัขที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้านายของมันนะครับก็เช่นเช่นกับคุณนะครับคุณปีจอเนี่ยนะครับ สู้มา พักหนึ่งแล้วนะครับเหนื่อยมาพักใหญ่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าไม่มีความเหนื่อยไหนสูญเปล่าหรอกที่คุณเหนื่อยไปอ่ะนะครับแต่ขอหนึ่งข้อนะครับคือคุณยังยืนสู้อยู่ ความสำเร็จนี้มันจะกำลังเดินเข้ามาหาคุณแล้ว มาดูกันที่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกันบ้างนะครับ ปีนี้ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับจะเป็นปีแห่งลูกค้ากลับมานะครับถ้าคุณทำธุรกิจจะเป็นปีที่ลูกค้าจะกลับมาเพราะความจริงใจของคุณ และความตรงไปตรงมาของคุณนะครับคนปีจอ ขายอะไรก็ขายด้วยความจริง ไม่หลอก ไม่โกง ไม่เวอร์ และปีนี้ครับ โลก ต้องการคนแบบนี้นะครับ คุณจะได้ลูกค้าประจำเพิ่ม รายได้จะเริ่มนิ่งครับ รายได้จะเริ่มชัด มีลุ้นเจอลูกค้ารายใหญ่ที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวครับ แต่เขาเลือกคุณเพราะคุณคือคนที่เขาวางใจได้ที่สุดครับ ปี สองห้าหกเก้า นี้ ถ้าคุณปรับแคมเปญให้จริงใจขึ้น แสดงตัวตนให้ชัดขึ้น คุณจะกลายเป็นแบรนด์ที่โดดเด่นในหมวดของตัวเองครับ คุณไม่ต้องแข่งด้วยความดัง คุณชนะด้วยความจริงเสมอ ผมบอกไว้ก่อนเนาะ โอ้ ถือว่าดวงดีนะ ดวงดีดวงดีครับ ส่วนท่านที่ทำงานอิสระครับ หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์เนาะนะครับ คนปีจอที่เป็นฟรีแลนซ์ครับ ปีนี้คุณจะดัง ดังไม่ใช่เพราะโฆษณา แต่เพราะปากต่อปาก งานคุณจะเนียบขึ้น ละเอียดขึ้น มั่นคงขึ้น จนคนเริ่มบอกต่อว่าคนนี้ ทำงานดีมาก ทำแล้วสบายใจ ปีนี้คุณจะมีลูกค้าประจำเพิ่มแบบชัดเจน จะมีงานใหญ่ มีงานมาแบบต่อเนื่อง และมีจังหวะที่คุณจะได้งานที่ทำให้โปรไฟล์ของคุณดูดีสุดๆครับ เรียกได้ว่าจะโตขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ปีนี้อย่ากลัวนะครับ อย่ากลัวการเริ่มใหม่ อย่ากลัวการลองสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำ เพราะงานที่คุณ เพราะงานที่ทำให้คุณดังที่สุดนะ มักเป็นงานที่คุณลังเลที่สุดก่อนเริ่มต้นเสมอ อันนี้ฝากไปด้วยนะครับ มาดูดวงด้านการเงินบ้างนะครับ ปีนี้การเงินของคุณเนี่ย ถึงจะไม่ได้พุ่ง แต่มีความมั่นคง รายได้จะทยอยเข้ามาแบบไม่ขาดครับ เดือนไหนเหนื่อย เดือนไหนหนัก สุดท้ายก็จะยังมีเงินเข้ามา จุดเด่นปีนี้คือเงินไม่รั่วเหมือนปีก่อนๆครับ คุณจะเริ่มเก็บได้ เริ่มวางแผนได้ เริ่มจัดระบบระเบียบได้ครับ และมีช่วงหนึ่งของปี คือเงินก้อนใหญ่จะเข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันตั้งใจนะครับ ถ้าคุณคิดจะลงทุนครับ ผมขอให้เป็นหลังกลางปีไปนะครับ จะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดเลยนะครับ แต่ต้องเน้นนะครับ เน้นความมั่นคง เน้นปลอดภัย ไม่หวือหวานะครับ ที่สำคัญลงทุนด้วยความรู้ ดีที่สุดนะครับ มาดูความรักกันบ้างนะครับ ความรักที่จริงใจ เขาบอกว่ามันจะชนะทุกอย่างจริงไหมครับ ถ้าจริงเดี๋ยวลองมาฟังดูนะครับ คนโสดครับ ปีนี้คุณจะเจอคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เวลาอยู่ด้วยนะครับ แล้วจะมีความสุขจะแฮปปี้ คนที่คุยแล้วไม่เหนื่อยนะครับ คุยแล้วไม่เฟก คุยแล้วไม่อึดอัดครับ คนที่เข้ามา เข้า <laughs> ใช้คำว่าคนที่เข้าใจความเป็นตัวของตัวคุณแล้วกันนะ คุณก็ไม่ต้องเฟกเนาะ เขาอาจไม่ได้หวือหวา แต่นิสัยเขาดีครับ และจริงใจกับคุณมากๆ นี่คือปีที่หัวใจคุณนะครับ จะได้พักแล้วนะครับ พักสักทีนะครับ หลังเหนื่อยกับความรักมานานแสนนานนะครับ คนที่มีคู่ ปีนี้ความรักจะนิ่งขึ้นครับ เหมือนคุณสองคนเนี่ยกลับมาคุยกันด้วยความเข้าใจมากกว่าเดิม มีเรื่องให้ช่วยเหลือกันหลายต่อหลายเรื่อง แต่คุณสองคนก็จับมือกันแน่นยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ ผมฝากไว้นิดเดียวนะครับ ความรักที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากคำหวาน ความรักที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากปากหวานๆของคุณ แต่มันเกิดจากการไม่ทิ้งกันในวันที่ลำบากที่สุด ในวันที่ยากที่สุด และปีนี้คุณทั้งคู่จะทำแบบนั้น คุณจะจับมือผ่านไปด้วยกัน สำเร็จไปด้วยกันนะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับ อยากให้ระวังในเรื่องของความเครียดที่สะสมนะครับ แม้ร่างกายคุณจะแข็งแรง ร่างกายคุณจะฟื้นตัวเร็วก็เหอะนะครับ สุขภาพโดยรวมคุณจะดีก็เหอะนะครับ แต่สมองภายในคุณมันเหนื่อยง่าย สมองล้า หัวใจคุณก็คิดเยอะ แต่ก็มีข่าวดีนะครับ คือปีนี้ ร่างกายของคุณเนี่ยมันเป็นร่างกายที่แข็งแรง เป็นร่างกายที่ฟื้นตัวเร็วนะครับ ทุกอย่างก็จะดีขึ้น ถ้าคุณพักให้เป็นนะครับ พักให้เป็นเย็นให้พอนะครับ ลดความเครียดนะครับ มีเวลาก็แบ่งมาออกกำลังกายบ้างนะครับ แล้วร่างกายคุณจะยิ่งฟื้นเร็วกว่าเดิมอีกนะครับ ชาวปีจอทุกท่านครับ คุณโดยเฉพาะแฟนคลับผมนะครับ ที่ฟังผมอยู่เนี่ย ผมรู้เลยว่า คุณไม่ได้แพ้ คุณแค่พัก อย่าปล่อยให้คำดูถูกของใครนะครับ มาหยุดศักยภาพในตัวคุณ ปีนี้คุณไม่ต้องพูดเยอะครับ เพราะผลลัพธ์จะตะโกนแทนคุณเอง คุณซื่อสัตย์ต่อโลกมานาน ปีนี้โลกก็เริ่มซื่อสัตย์กับคุณบ้างแล้ว อย่ากลัวการก้าวไปข้างหน้านะครับ เพราะคุณไม่ได้ก้าวคนเดียว โชคชะตากำลังเดินไปพร้อมคุณ และผมนี่แหละ ก็จะเดินไปพร้อมคุณด้วยนะครับ ปีจอ คุณเกิดมาเพื่อปกป้องคนอื่น แต่ปีนี้คุณต้องหันกลับมาปกป้องตัวคุณเองด้วยนะครับ ปกป้องความฝัน ปกป้องอนาคต ปกป้องศักดิ์ศรีของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ ปีนี้ไม่ใช่ปีที่ธรรมดา แต่มันเป็นปีแห่งการคืนพลัง ปีแห่งการลุกขึ้น ปีแห่งการกลับมา และเป็นปีที่โลกจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของคนปีจออีกครั้งครับ ปีจอ สองพั ห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ทุกคนลุกขึ้นครับ แล้วคว้าสิ่งที่เป็นของคุณมาให้ได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ถ้าคุณเชื่อว่าคลิปนี้คำทำนายนี้จะเป็นจริง คำทำนายนี้จะทำให้คุณสำเร็จ จะทำให้คุณคว้าโอกาสใหม่ๆมาได้ คอมเมนต์ใต้คลิปครับว่าปีจอพร้อมสำเร็จ ปีจอพร้อมคว้าโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วแชร์ออกไปให้คนที่คุณรัก เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับผม